อาศัยพี่เลี้ยงนางนม ก็คือเปรียบเทียบว่าคนเราพอเกิดมาปุ๊บต้องมีคนคอยเลี้ยงนะคอยให้ประคับประคองเหมือนเราก็จะโตได้ขนาดนี้เนี่ยโอ้โหต้องมีพ่อมีแม่มีพี่ป้าน้าอาต่างๆช่วยกันเลี้ยงมันถึงก็จะโตได้ขนาดนี้
ครับ ครับ
เหมือนกันในทางธรรมก็เหมือนกัน ท่านใช้คำว่าเหมือนเกิดใหม่เป็นเหมือนเกิดใหม่แต่ไปเกิดในทางธรรมเห็นไหมแม้แต่ฉายาเนี่ยก็เป็นเหมือนชื่อใหม่ในทางศาสนาเลย
อืมครับ
นะแล้วละละทิ้งความเป็นฆราวาสทิ้งไปคราวนี้พอมาเกิดใหม่ปุ๊บการจะจะกินจะนอนจะเดินจะย่างจะไกลต่างๆพวกนี้มันต้องมีคนคอยบอกคอยสอน
เพราะว่าเปลี่ยนเพศภาวะไปแล้ว
เจริญพรดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องอาศัยพี่เลี้ยงดังนั้นพี่เลี้ยงเป็นผู้ที่มีความสำคัญ
ครับ ครับ
ถ้าหากว่าเราไม่มีพี่เลี้ยงมาคอยบอกคอยสอนเนี่ยความประพฤติมันก็จะผิดพลาดไปได้
แล้วบางทีความผิดพลาดนั้นเป็นอันตรายกับชีวิตด้วยเป็นอันตรายต่อเส้นทางการสร้างบารมีด้วย
เจริญพร เจริญพรดังนั้นพี่เลี้ยงเนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญมาก
ครับ อานิสงส์ที่เกิดขึ้นกับการทำหน้าที่พระพี่เลี้ยงนี่เป็นอย่างไรครับ
นะ ถ้าพูดถึงเรื่องอานิสงส์แล้วเนี่ยเราก็ดูกันแล้วกันว่าคนที่มีหัวใจในการที่จะช่วยเหลือบุคคลอื่น ตัวนี้ก็เป็นอานิสงส์อย่างหนึ่งแล้วว่า
ครับ
เราไปเกิดในที่ใดก็ตามก็จะมีคนคอยช่วยเหลือ
ครับ
บางคนนี่นะเออไม่ต้องพูดอะไรมากเวลาเราขับรถไปเนี่ยบางทีเราเห็นขอทานเดินอยู่ข้างถนนเห็นแล้วบางคนเราเฉยๆแต่บางคน
อยากจะถอยรถกลับไป
ทำไมเราอยากจะให้เออเราอยากจะให้เราอยากจะช่วยเหลือเขาอยากจะไปเกื้อกูลเขาเพราะอะไรนะมันก็จะมีบุญว่าแม้เราจะไปอยู่ในเพศภาวะใดก็ตามก็จะมีคนมาคอยช่วยเหลือเกื้อกูลจะมีคนคอยให้ความอุปถัมภ์ค้ำชูดูแลเราอย่างดี
ครับ ใช่ครับ ครับ
ตรงนี้เป็นส่วนที่สำคัญ
ครับ
ถ้าหากว่า บางคนถ้าหากเรามีโอกาสได้ช่วยเหลือบุคคลอื่นเนี่ยนะ หนึ่งแสดงว่าสภาวะจิตใจของเรานั้นน่ะจะงดงาม
ครับ
สองคือเราจะมีดวงปัญญาเพราะพระพี่เลี้ยงต้องมีอาศัยดวงปัญญานะถ้าเกิดว่าโดน พระใหม่หรือโดนผู้ที่มาอยู่ในถามเข้าอะไรเข้าตอบไม่ได้ก็ต้องไปศึกษาเรียนรู้
ครับ
ต้องไปถามมาต้องไปศึกษามาเพื่อจะตอบเพื่อจะประคับประคองเขาการที่จะเป็นพี่เลี้ยงเขาได้ก็ต้องมีความรู้มากกว่าเขา
ครับ
ก็ทำให้เราต้องมาศึกษาเรียนรู้และพัฒนาตัวเองตัวของเราเองก็ได้รับการพัฒนาขึ้นมาก่อน
ครับ
ก่อนที่จะเป็นต้นบุญต้นแบบ
ครับ
สติปัญญาเราก็จะเพิ่มมากขึ้น
ครับ
นะแล้วก็ ความช่วยเหลือเกื้อกูลต่างๆเนี่ยเราก็จะได้รับสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นมา
ครับท้ายที่สุดนี้กราบขอโอวาทจากพระอาจารย์นะครับไปถึงเหล่ากัลยาณมิตรครับที่ทำหน้าที่ไปชักชวนผู้มีบุญมาร่วมกันบวชเป็นพระพี่เลี้ยงหรือบวชในโครงการอุปสมบทหมู่หนึ่งแสนรูปช่วงเข้าพรรษาครับ
เจริญพร เจริญพรคณะกัลยาณมิตรทั้งหลายเนี่ยเมื่อเรามีหัวใจนะมีหัวใจในการที่จะฟื้นฟูพระพุทธศาสนาฟื้นฟูศีลธรรมโลกแล้วก็มีหัวใจในการที่อยากจะให้ คนชายแมนๆมาบวชกันหนึ่งแสนในช่วงเข้าพรรษา สามเดือนเนี่ยถามว่าจะหนักไหมก็หนักอาจจะหนักกว่าสองโครงการที่ผ่านมาแต่ถ้าหากว่าเราให้ความรู้แล้วก็อธิบายเหตุผลต่างๆให้กับผู้ที่จะมาบวชนั้นนะให้เข้าใจพี่ว่าก็เป็นสิ่งที่ไม่เหนือบากกว่าแรงแล้วก็สำคัญให้ยกตัวอย่างเลยว่า สมัยก่อนนั้นนะเมื่อ นาคนะพญานาค พญานาคพอรู้ข่าวรู้อานิสงส์แห่งการบวชอยากจะบวชเป็นพระภิกษุ แปลงกายเป็นมนุษย์มาขอบวช
ครับ
แต่สุดท้ายพอบวชได้ระยะหนึ่งพอนอนหลับก็กลายเป็นนาค พระพุทธเจ้าก็เลยต้องให้กลับไปเมืองบาดาล ไม่ให้บวช
ไม่มีโอกาสได้บวช
ไม่มีโอกาสได้บวช
ครับ
ดังนั้นก่อนที่จะลงไปเมืองบาดาลจึงขอพระพุทธเจ้าว่า ต่อไปนี้ถ้ากุลบุตรไหนจะบวชขอให้เรียกผู้นั้นว่านาคเป็นอนุสรณ์ให้กับตัวเองด้วย
ครับ
เห็นไหมเขาเป็นสัตว์เดรัจฉานไม่มีโอกาสได้บวชพระพุทธเจ้าไม่ให้บวชเพราะว่าไม่มีโอกาสได้บรรลุธรรม แต่เราเกิดเป็นผู้ชายชายแมนแมนเนี่ยโอกาสนั้นน่ะมาหาเราแล้ว
ครับ
เรามีโอกาสไม่มากกว่าเขามีโอกาสได้บรรลุธรรมมีโอกาสได้ ศึกษาเรียนรู้มีโอกาสได้เกิดในพุทธศาสนา
ครับ
ในดินแดนที่พุทธศาสนาก็เจริญรุ่งเรืองหากเราไม่คว้าโอกาสนี้เอาไว้แล้วจะให้โอกาสไหนมาเกิดขึ้นกับเรา
ครับ
ดังนั้นเนี่ยหลวงพี่ถึงบอกว่า ในช่วงนี้เป็นช่วงที่สำคัญ หากเราได้เชิญชวนชักชวนชายแมนๆมีโอกาสได้บวชเนี่ยนะหนึ่งเราก็จะเป็นผู้ได้ช่วยกันฟื้นฟูพุทธศาสนาฟื้นฟูศีลธรรมโลก
ครับ ครับ
สองก็จะเป็นการทำให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองทั้งตัวผู้บวชตัวผู้ชวนแล้วก็ต่อประเทศชาติของเราอย่างแท้จริง
ครับวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงนะครับที่เมตตาสนทนาธรรมในรายการครับกราบขอบพระคุณและกราบนมัสการครับ
เจริญพร
คุณผู้ชมครับที่ผ่านไปนั้นนะครับเป็นการสนทนาธรรมกับพระอาจารย์พระมหาคองเขนสิริจันโทนะครับเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายปารีสประเทศฝรั่งเศสนะครับพระอาจารย์ให้ข้อคิดมากมายว่าการบวชนั้นถือได้ว่าเป็นความสำคัญนะครับที่ผู้บวชนั้นจะได้มีโอกาสทั้งเรียนรู้ธรรมะแล้วก็นำสู่การปฏิบัติเพื่อที่จะเป็นต้นบุญต้นแบบของชาวโลกและที่สำคัญครับเป็นไปเพื่อการดำเนินชีวิตให้ถูกต้องแล้วก็เป็นแม่แบบแห่งความดีแม่แบบแห่งคนดีนั่นเองในฐานะของผู้ที่ได้เกิดเป็นชายแท้ๆแล้วก็มีโอกาสได้บวชเนี่ยนะครับระยะเวลาหนึ่งพรรษานั้นถือว่าเป็นโอกาสในเบื้องต้นที่ดีที่สุดที่จะทำให้เรานั้นใช้ชีวิตในการบวชเรียนและก็บวชปฏิบัติได้อย่างลงตัวนะครับในส่วนของผู้บวชเองก็ได้บุญไปมากแล้วในส่วนของผู้ที่ทำหน้าที่ของพระพี่เลี้ยงก็โอ้โหบุญเนี่ยมหาศาลทีเดียวแล้วก็จะเป็นทางมาแห่งการสั่งสมบุญสร้างบารมีร่วมกันเป็นทีมและเกิดการเกื้อกูลกันในการประพฤติธรรมในส่วนของท่านหญิงนะครับหรือท่านที่ไม่ได้มีโอกาสบวชหรือไม่พร้อมที่จะบวชออกทำหน้าที่ครับเพราะว่าเป็นบุญใหญ่เป็นเวทีแห่งโอกาสในการที่จะสร้างบารมีให้โอกาสเป็นโอกาสของเรานะครับอย่าปล่อยให้เป็นอากาศสุดท้ายก็จะไม่หลงเหลืออะไรไว้เลยเราจะได้มาปลื้มมาซึ้งกันเมื่อความสำเร็จนั้นเกิดขึ้นครับโดยโครงการอุปสมบทหมู่พระพี่เลี้ยงรุ่นเข้าพรรษาเปิดรับสมัครแล้วนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม การอบรมนะครับมีขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในส่วนโครงการอุปสมบทหมู่เข้าพรรษา หนึ่งแสน รูปทั่วไทยเปิดรับสมัครแล้วนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และจะมีการอบรมในระหว่างวันที่ เก้า กรกฎาคม ถึงวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อย ห้าสิบสาม ทั้งสองโครงการนะครับสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ หรือสามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดหรือสมัครออนไลน์ได้นะครับทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม วาย เซ็นเตอร์ ดอท คอม ครับและทั้งหมดนี้นะครับคือสิ่งดีๆที่รายการ ดี เอ็ม ซี Guide มาฝากคุณผู้ชมนะครับติดต่อกับรายการได้ทางช่องทางอีเมลนะครับ ดี เอ็ม ซี ไกด์ แอท จีเมล ดอท คอม พร้อมกับการทำหน้าที่ในการที่จะทำให้พระพุทธศาสนาของเรานั้นเจริญรุ่งเรืองฟื้นฟูกลับขึ้นมาเหมือนยุคต้นพุทธกาลสิ่งนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าท่านไม่ลงมือปฏิบัติแต่ถ้าท่านลงมือทำแล้วนะครับและลงมือทำกันเป็นทีมเป้าหมายเป็นหลักอุปสรรคไม่มีความสำเร็จก็จะเกิดขึ้นผลบุญจะเป็นของทุกท่านผลงานจะเป็นของทุกคนและผลงานนี้เป็นประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับพระพุทธศาสนารวมถึงสันติภาพของโลกอีกด้วยครับวันนี้ผมองค์อาจธรรมิธาและทีมงานทุกคนลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ